สวัสดีค่ะ ครูวันนี้มาดามตงมีเรื่องราวเกี่ยวกับการทำใบขับขี่ ที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ มาเล่าสู่กันฟังมาแชร์ประสบการณ์ที่มาดามตงเคยผ่านมาว่ามาดามตงทำยังไงนะคะ ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าที่ประเทศฝรั่งเศสกับประเทศไทยเหมือนกันหรือเปล่านะคะ แต่วันนี้จะขอพูดเฉพาะเรื่องเอ่อการสอบขับนะคะ การสอบขับรถยนต์ในประเทศฝรั่งเศสว่าว่าเขาทำกันยังไงค่ะ ในส่วนของการสอบข้อเขียนหรือลาโค้ด ถ้าเกิดมีโอกาสก็จะเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ วันนี้ขอ เล่าเฉพาะแค่ การสอบขับรถค่ะ ค่ะ แล้วในการสอบขับรถยนต์นะคะ น่าจะเหมือนกันระหว่างประเทศฝรั่งเศสกับประเทศไทยก็คือว่าเราต้องผ่านการสอบข้อเขียนมาก่อนนะคะ ก็คือสอบผ่านการสอบลาโค้ดมาก่อนถึงเราถึงจะมาสอบขับรถทีหลัง นะคะ อ่ะ และในส่วนของการขับรถนะคะ การสอบขับรถในประเทศฝรั่งเศสก็จะแตกต่างกับทางประเทศไทยนิดนึง ก็คือว่าที่ฝรั่งเศสเนี่ยเราจะต้องไปสอบขับรถใน ถนนจริงนะคะ ถนนที่เราขับรถปกตินี่แหละค่ะ แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยจะมีที่ สนามสอบขับนะคะ ก็จะต่างกันอยู่แค่นี้ค่ะนิดนึง แล้วในวันที่เราไปสอบขับรถ เราก็จะมีผู้เกี่ยวข้องอยู่สามคน คนแรกก็แน่นอนนะคะคือเรานะคะ ก็คือเราไปสอบขับ ทีนี้เราไปเราก็ไปพร้อม carte de séjour นี่นะคะการ์ดประจำตัว ก็คือการการที่จะทำใบขับขี่ได้จะต้องมี carte de séjour นะคะ ก็คือการอยู่อาศัยอยู่ในระยะยาวก็เหมือนกับ บัตรประจำตัวประชาชนเราที่เราอยู่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็จะมีจดหมายนัดเนาะจดหมายนัด อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของจดหมายนัดว่าวันนัดสอบวันเวลานะคะ ที่เขาจะส่งมาให้เราทางโรงเรียนนะคะ ทางโรงเรียนเขาไปติดต่อกับทาง สถานที่สอบขับรถให้เราแล้วเขาก็ เขามีวันนัดหมายเขาก็ต้องส่งมาให้เราหนึ่งใบนะคะ เอกสาร แล้วก็เอกสารฉบับที่สามที่เราต้องเอาไปก็คือใบที่เราสอบผ่าน ข้อเขียนนะคะ อันนี้ค่ะ เราต้องเอาไปสามใบนี้ก็คือเราเป็นคนสอบขับ เราต้องเอาสามใบนี้ไปสำคัญสำหรับตัวเรานะคะ คนแรก ค่ะ แล้วผู้เกี่ยวข้องคนที่สองก็คือผู้คุมสอบนะคะ ผู้คุมสอบผู้คุมสอบหรือ l'inspecteur เนี่ย เขาก็จะมาพร้อมกับ แท็บเล็ตหรือเอ่อ คือเป็นเครื่องมือของเขาสำหรับบันทึกข้อมูลและการให้คะแนนของเราอะค่ะนะคะเดี๋ยวก็จะมาแบบแบบอย่างนี้เลยนะคะ หน้าตาของของในแท็บเล็ตนั้นอะก็จะมีตารางแบบนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็ เขาก็จะมาพร้อมกับแฟ้มคำถามนะคะ ก็ก็จะมีเพราะการขับรถจะมีคำถามอยู่สามข้อที่เขาจะเอามาถามเรา แต่ในแฟ้มนั้นจะมีหลายข้อมาก แต่เขาจะเลือกมาให้เขาจะเลือกให้เราสอบสามข้อค่ะนะคะ ค่ะ และผู้ที่เกี่ยวข้องคนที่สามก็คือ ครูผู้สอนขับรถ ให้กับเรานะคะ หรือ le moniteur le moniteur เนี่ยเขาก็จำเป็นต้องมานะคะ เขาต้องมา เพราะเขาจะต้องเป็นคนติดต่อกับทางผู้คุมสอบ แล้วเขาจะให้ข้อมูลของเราทุกอย่าง นะคะ เกี่ยวกับเกี่ยวกับตัวเรา ข้อมูลเอกสารต่างๆ จะอยู่ที่ le moniteur หมดเลยนะคะ ครู ผู้คุมสอบเราจะมาพร้อมกับรถยนต์ที่จะให้เราสอบขับนะคะ อันนี้คือสำคัญมากเขาต้องมาค่ะ แล้วเขาก็ต้องนั่งไปในรถกับเราด้วยนะคะ ในในตอนที่เราสอบสอบขับค่ะ อันนี้ว่า รถยนต์เนี่ย ที่ที่เอามาสอบเนี่ย สอบขับอ่ะเราไม่เอารถของทางโรงเรียนที่เราเรียนก็ได้ เราสามารถไปเช่าที่อื่นมาก็ได้ แต่ว่าจะต้องมีเอ่อคันเร่งหรือเบรก อยู่ตรงส่วนช่องของเอ่อครูผู้ฝึกสอน เอ้ยไม่ใช่ อยู่ในส่วนของที่นั่งผู้คุมสอบ เพราะนี่คือกฎค่ะ เพราะเขาต้องมีนะคะ ถ้าเราไปเช่ารถมาเอง ก็ต้องมีตรงนี้ให้เขานะคะ และรถของเราเองเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาไปสอบขับได้นะคะ ต้องใช้รถของทางโรงเรียน หรือที่เราไปเช่ามาแล้วก็ต้องมีอุปกรณ์เสริมตรงนี้ด้วยสำหรับผู้คุมสอบค่ะ นะคะ แล้วระยะเวลาในการสอบขับประมาณก็คือประมาณ ยี่สิบ นาทีถึง สามสิบ นาที ขึ้นอยู่กับสภาพถนน ถ้ารถเยอะแน่นอนก็ต้องใช้เวลาเยอะนะคะ แต่จะไม่อยู่จะจะไม่เกินนี้หรอกค่ะ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ พอถึงวันเวลาที่เอ่อเราจะต้องวันที่เราไปสอบขับนะคะ เราก็ เราไปตามนัดในจดหมายที่ที่ทางโรงเรียนเขานัดกับ ที่สถานที่สอบ ผู้คุมสอบ วันเวลาไหน เราก็ไปตามนั้นนะคะ เราควรจะไปก่อนเวลา เขาจะบอกเราเลยว่าเราควรจะไปก่อนเวลา สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ พอไปถึงที่นั่น เราก็จะไปเจอ ผู้สอนขับรถ เขาจะมาหาเรา เขาจะมาเช็คเอกสาร เอาไอ้นู่นมานี่ครบไหม เสร็จแล้ว เขาก็ ผู้ครูสอนขับรถก็จะพาเราไปขึ้นรถที่เขาไปชี้จุดว่ารถเขาจอดไว้ตรงไหน เขาก็จะพาเราไปขึ้นรถค่ะ ซึ่งผู้ คุมสอบ ที่จะคุมสอบขับรถน่ะ เขาจะนั่งรอเราอยู่ที่ในรถแล้วนะคะ ในเคสของของของมาดามตงนะคะ ครูเอ่อคนผู้คุมสอบอ่ะเขารออยู่ในรถเลย นั่งอยู่ในรออยู่ในรถ ผู้คุมสอบเอ่อผู้สอนขับรถเนี่ยเขามารับเราไปขึ้นรถนะคะ ที่เราจะที่เราจะต้องขับต่อค่ะ พอเราขึ้นรถปุ๊บ คราวนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราคนเดียวเลยเพียวๆที่เราจะต้อง action นะคะ เพราะว่าผู้ครูผู้สอนจะไม่พูดอะไรกับเราเลย แม้แต่คำเดียวเขาจะนั่งเฉยๆ แล้วก็จะมองเฉยๆนะคะเขาเป็นพยานในในในรถอย่างเดียวนะคะ และดังนั้นก็ไปติดตามชมว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวจะมีข้อแนะนำค่ะค่ะไปติดตามชมค่ะ เล็กๆไปแล้วนะคะทีนี้ก็จะมาสู่ การขับรถ ของชาวต่างชาติของคนต่างชาติ หรือว่าคนไทยที่จะมาสอบขับรถในประเทศฝรั่งเศส เริ่มแรกเลยนะคะ ก็คือพอเราเข้ามาในรถนะคะ เรา ที่ขับรถของเราจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ ผู้คุมสอบจะอยู่ทางขวามือนี่นะคะ ทางขวามือเรา ผู้คุมสอบคือ inspector แล้วครู ครูเอ่อผู้สอนเราขับรถ moniteur ค่ะเขาจะนั่งอยู่อยู่ด้านหลังของของผู้คุมสอบนะคะ ค่ะ เราจะไปกันแบบนี้สามคน <laughs> พอ พอเราเข้ามาปุ๊บเราก็ bonjour สวัสดีค่ะ inspecteur และก็ moniteur นะคะ แล้วเราก็ บอกเทคนิคเลย เราควรจะบอกเขาว่า เอ่อเราเป็นคนไทย เราพูด ภาษาฝรั่งเศส ได้ไม่มากนะคะ ขอความกรุณาพูดช้าๆกับเรานะคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขอบคุณเขา เขาก็จะเข้าใจเรา การแนะนำตัวเองเนี่ย มันมีผลดีกับเราอย่างมาก ที่เราเป็นชาวต่างชาติเนาะ เอ่อที่เราแล้วเราออกตัวว่าเราอะพูดภาษาฝรั่งเศสได้เล็กน้อย มีผลกับเราอย่างมากคือข้อที่หนึ่ง ผู้คุมสอบอะเวลาเขาบอกเรา เอ่อเขาจะพูดเสียงดัง กว่าปกติเล็กน้อย เสียงดังฟังชัด แล้วเขาก็จะ บอกเราสั้นๆ บอกคำสั่งเราซ้ายขวาหน้าหลังอะไรชัดๆ แต่เขาจะไม่บอกชื่อเมือง ปกติแล้วถ้าเกิดเขาเขาสอบคนธรรมดาเนี่ยเขาจะพูดถึงชื่อเมืองให้เราไปทางตามชื่อเมือง แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราบอกเขาว่าเรามีความรู้ภาษาฝรั่งเศสนิดหน่อย เขารู้ว่าเราจะอ่านไม่ทัน เพราะว่าชื่อเมืองอ่ะมันอ่านยากนะคะ ที่ ภาษาฝรั่งเศสมันมันก็ยากกว่าภาษาอังกฤษเนาะ คราวนี้ก็คือถ้าเราบอกเขามันเป็นผลดีกับเราชัดเจนเลย เป็นประโยชน์กับตัวเราอย่างมาก เอ่อเขาก็จะบอกเราแค่ ถ้าเขาเขารู้ว่าเมืองนี้จะไปทางซ้ายเขาก็บอกแค่ไปทางซ้ายเขาจะไม่บอกชื่อเมือง ก็จะเป็นผลดีกับเรา เราก็จะง่าย เพราะเราไม่ต้องมามากังวลเรื่องว่าอุ้ยเราต้องอ่านอ่านแล้วเราต้องไปให้ทันกว่าเราจะอ่านจบกว่าเราจะเข้าใจชื่อเมือง เราก็เลยไปแล้วอะค่ะนะคะ อันนี้เป็นข้อดีอย่างแรกเลย เขาจะไม่บอกชื่อเมืองหรือเขาจะไม่บอกอะไรที่ยาวๆเลย เพราะว่าเราจะไม่เราจะไม่ทันนะคะนะคะ แล้วก็ประโยคข้อที่สองประโยชน์ประโยชน์ข้อที่สองจากการที่เราบอกว่าเรามีความรู้ภาษาฝรั่งเศสนี้มากก็คือ ตามกฎกติกาของการสอบขับรถที่ประเทศฝรั่งเศส ผู้คุมสอบจะต้องตอบจะต้องถามคำถามเราสามประโยคหรือสามข้อ และเราจะต้องตอบให้ได้ เราจะตอบได้หรือไม่มันจะเป็นคะแนนของเราที่ผู้คุมสอบจะให้กับเรานะคะ สามข้อนี้มีคะแนนนะคะ ทีนี้ว่าดีกับเรายังไง ก็ถ้าเกิดเราพูดไม่ได้นะคะ ผู้คุมสอบเขาก็จะไม่ถามโดยปากเปล่า เขาจะมาเป็นชีตแบบนี้ค่ะ เขาจะมาเป็นปึกแบบนี้เลย เขาจะเตรียมมาเลยนะเขาเขาจะมี แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราพูดไม่ได้เนี่ยเขาจะงัดออกมาเลย <laughs> เขาจะงัดออกมาใช้กับเรา แล้วเขาก็จะไม่ไม่อ่านให้เรานะ เขาจะไม่ถามเราอ่านนะ คือในในในนี้มันจะมีเป็นปึกเลย มีสามสิบสี่สิบข้อเลยนะอย่างเงี้ย แต่เขาจะเลือกแค่สามข้อเท่านั้นที่มาถามเรา พอเขาเลือกได้แล้วเนี่ยเขาเลือกเขาจะไม่เขาจะไม่ไม่ได้ fix มาก่อน พอเขาเลือกเสร็จปุ๊บเขาจะชี้ให้เรา แล้วเราก็อ่าน เขาจะไม่อ่านให้เราด้วยนะ เพราะเขารู้ว่าเราจะไม่เข้าใจ เขาจะให้เราดู เราก็อ่าน แล้วเราก็ตอบ อันนี้จะเป็นประโยชน์กับเราอย่างมากเลยจำเป็น เพราะว่า แต่คนอื่นไม่รู้นะคะ โดยส่วนตัวแล้วอ่ะเป็นคนที่ฟังยังไม่ค่อยเข้าใจไงคะ เพราะตอนที่ไปสอบขับเนี่ยเราเพิ่งมาอยู่ฝรั่งเศสได้ยังไม่ถึงปีเลยนะคะ มาอยู่ได้ประมาณแค่เจ็ดเดือนหกเจ็ดเดือนเองเนาะ เราก็ฟังไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว แต่เราอาศัยอ่านเราจะ เราจะจับใจความได้ แล้วเราก็จะตอบได้ อันนี้เป็นผลดีกับเรา ซึ่ง ครั้งแรกอะ่ะ เราไม่ได้บอกเขา อืมเขาก็ถามปากเปล่าเราตอบไม่ได้สักข้อเลย แต่พอมาสอบครั้งที่สองและครั้งที่สามเนี่ยค่ะ เราตอบได้หมดเลยนะคะ เพราะเราอ่านแล้วเราเข้าใจค่ะ นะคะ อันนี้ฝากไว้เป็นข้อดีเป็นประโยชน์กับตัวเราคนขับอย่างยิ่งเลยนะคะ เพราะเราเป็นคนต่างชาติเราก็จะไม่เข้าใจชัดเจน เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าจำเป็นนะคะ อันนี้คือประโยชน์สองข้อ สำหรับการแนะนำตัวเองนี่ชัดเจนมากเอ่อทักทายแล้วก็แนะนำตัวเราเองกับผู้คุมสอบแล้วนะคะ ส่วนมอนิเตอร์เขาจะไม่พูดกับเราหรอกค่ะ เขาจะเงียบอย่างเดียว คือเขาจะนั่งเพื่อเป็นพยานแล้วก็ดูว่าเอ่อ เราขับรถเป็นยังไงนะคะ เอ่อพอเราเข้ามาปุ๊บนะคะ เราก็เตรียมอย่าเพิ่งคาดเข็มขัดนะคะ เราเข้ามาถึงนะคะ พอเราเข้ามาในรถปุ๊บเราก็ดูเลยค่ะ ปรับนะคะ ว่าเรานั่งเนี่ยโอเคไหมปรับพวงมาลัยดูกระจก ปรับกระจกอย่างนี้ค่ะ ปรับ ปรับดูทุกอย่าง เช็คเช็คเช็คด้วยความไวเขาจะให้เวลาเราประมาณสิบนาทีสิบวินะสิบยี่สิบวิเช็คเช็คพอเราเช็คเราปรับเสร็จเรียบร้อย เราก็คาดเข็มขัดนะคะ อันนี้มีคะแนนนะคะ คะแนนในการ ปรับรู้จักใช้ฟังก์ชันของของของรถนะคะนะคะแล้วเราคาดเข็มขัด แล้วเราก็ หันไปถามว่าทุกคนพร้อมไหมคะ ทุกคนคาดเข็มขัดหรือยังคะเราต้องถามนะคะ อันนี้อันนี้ก็คือเป็นเป็นกฎกติกาอย่างหนึ่งเลยทีเดียวจำเป็นมากเพราะผู้คุมสอบเขาให้คะแนนเราตรงนี้ด้วย พอผู้คุมสอบเขาเห็นเราพร้อมเขาก็จะบอกให้เรา สตาร์ทรถ นะคะเราก็สตาร์ทรถแล้วเขาก็จะบอกว่า ค่ะ และพอเตรียมตัวเรียบร้อยเราก็ขับรถไปตามที่ ผู้คุมสอบ เขาบอกให้เราไป จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ไปเขาจะให้เราไปถนนในเมืองถนนกัดบัวคือถนนสี่เลนถนนสองเลนถนนแคบถนนในเมืองและถนนอลากองปานก็คือถนนต่าง ชานเมืองต่างจังหวัดออกไปจะมีถนนเล็กถนนใหญ่แล้วก็ถนนรถวิ่งเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะบอกเราเขาจะมีเส้นทางของเขานะคะที่เขาจะให้เราไปเขาจะบอกเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แต่พอเราเป็นคนต่างชาติเขาก็จะพูดสั้นๆและแต่เขาจะพูดเสียงดังฟังชัดแล้วก็เขาจะไม่พูดอะไรยาวเพราะเรารู้เขารู้ว่าเราไม่ไม่เข้าใจนะคะ นั่นแหละค่ะแล้วก็ขับตามที่เขาบอกไป แล้วในนั้นอพอเราสอบ ขับ เขาก็จะให้เรา เอ่อจอด จอดจอดนะคะมันจะมีจอดแล้วแต่ว่าใครจะเจอแต่เราจอดเจอให้จอดรถ เคืนเคโนก็คือจอดถอยหลังเข้าทางข้างทางนะคะมันจะมีสัตว์การถอยรถ จะมีเอาเข้าข้างหน้าเข้าเขาจะบอกนะเอาหน้าเข้าหรือถอยถอยข้างหลังแต่จะมีการต้องต้องมีต้องมีการจอดรถครั้งหนึ่ง ในการสอบขับรถนะคะก็จะมีอีปี้อีปี้ก็คือมันจะเป็นเฉียงตามรูปนี้นะคะแล้วก็จะมีเอ่อ บาตายก็คือบาตายก็จอดตามช่องตามที่ภาพนี้ค่ะแล้วก็ จะมีเคโนก็อย่างที่บอกก็คือถอยหลังเข้านะคะทางข้างทาง นะคะก็จะมี สอบ ถอยหนึ่งครั้งนะคะ จากประสบการณ์มาดามตรงพอเราจอดพอเขาให้เราจอดรถเนี่ยเขาจะถามคำถามเราสามข้อนะคะ พอถามคำถามเราเนี่ยอย่างที่เราบอกไปตอนต้นแล้วว่า ถ้าเกิดเราบอกเขาว่าเราไม่มีความ เรามีความรู้ภาษาฝรั่งเศสนิดเดียวเขาก็จะเอาชีทที่เราดูนะคะแล้วเราให้เราอ่านแล้วเราก็ตอบค่ะซึ่งครั้งแรกเลยมาดามไม่ได้บอกเขาก็ทำให้เราทำข้อสอบไม่ได้แต่พอครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยเราตอบได้หมดทุกทุกทุกคำถามที่ที่เขาถามนะคะเพราะยังไงตามกฎเขาต้องถามเราสามข้อค่ะเพราะมันมีคะแนนด้วยนะคะ ค่ะ สุดท้ายแล้ว เขาก็จะให้เรา ขับรถ กลับมาที่ สถานที่ที่เขาจัดสอบนะคะ ก็คือเขาจะให้เราขับกลับมาที่เดิมที่ที่เราออกตัวนะคะ พอเราขับออกมาปุ๊บจอดรถเสร็จปั๊บนะคะ เเขาก็ผู้คุมสอบเขาจะประเมินเรากดในแท็บเล็ต คือกดในแท็บเล็ตเนี่ยคือคือให้คะแนนเนี่ยค่ะตามนี้แหละค่ะ มันจะมีบอกทุกอย่างเลยว่าคืออะไรทำอะไรนะคะ ค่ะ คือการขับรถนะคะ เราต้องได้คะแนน ยี่สิบ คะแนนขึ้นไป ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบ นี่คือเราไม่ผ่านนะคะ แล้วในการสอบขับรถเนี่ย เราต้องห้ามผิดกฎสามข้อนี้ ถ้าเราผิดกฎสามข้อนี้ไม่ว่าเราจะขับรถดีแค่ไหน เราก็ไม่ผ่านค่ะ ถึงคะแนนเราจะเกิน ยี่สิบ เขาก็ไม่ให้เราผ่านนะคะ ค่ะ ก็คือข้อแรกนะคะ ตรงนี้ค่ะ ถ้าเราไม่จอดรถ ในป้าย ที่ป้ายจอดรถนะคะ ที่ป้ายจอดรถเนี่ย ไม่ว่ากรณีที่จะมีรถมาหรือไม่ ถ้าเราเห็นป้ายสต็อปปุ๊บ เราต้องจอดนะคะ ทุกกรณีค่ะ และข้อที่สองก็คือไม่จอดรถกรณีที่ไฟแดงในใน แยกไฟจราจรนะคะ ถ้าเราไม่จอดเราฝ่าไฟแดงมา ก็คือไม่ผ่านค่ะ แล้วก็ข้อที่สามเราไปขับรถบนเส้น เอ่อเส้นจอดรถฉุกเฉิน ถ้าเราเข้าขับไปในเส้นสีเส้นเอ่อเส้นสีขาวค่ะที่ที่เป็นเส้นที่เขาเอ่อขีด ตีไว้อะค่ะ ที่ถนนนะคะ ที่มันเป็นเป็นที่จอดรถ ฉุกเฉิน ถ้าเราขับเฉียดเข้าไปเราก็ไม่ผ่านค่ะนะคะ ก็จะมีอยู่สามข้อนี้นะคะ ลักษณะของการประเมินกรณีที่เราไม่ผ่านนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ว่าเราจะได้คะแนนดีแค่ไหนก็แล้วแต่ ในช่องตรงนี้เราเขาจะไม่รวมคะแนนให้เราเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็คืออันนี้คือมาดามตรงจอดรถไม่สนิทนะคะ ในป้ายที่ป้ายสต็อปคือข้อหนึ่งอะค่ะ ผิดกฎข้อหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดเราสอบได้คะแนนไม่ถึงยี่สิบคะแนนนะคะ เราได้สิบหกใช่ไหมคะ เขาจะเขียนว่า insuffisant ก็คือไม่ผ่าน ก็คือคะแนนไม่พอนะคะ เนี่ยค่ะสิบหก ที่จะผ่านก็คือเกินยี่สิบนี่ค่ะ ครั้งที่สามมาดามตรงผ่าน เพราะมาดามตรงได้ยี่สิบห้าเกินยี่สิบแล้วไม่มีผิดกฎนะคะ นี่ค่ะ ถ้ามีผิดกฎเขาจะเขียนอยู่ตรงนี้ค่ะ เขาจะมี คำแสดงความคิดเห็นมาอยู่ตรงนี้นะคะ ว่าเราผิดกฎอะไร แต่นี้ไม่มี แล้วก็ผ่านเกินยี่สิบห้า เอ้ย เกินยี่สิบค่ะ นี่คือผลของการให้คะแนนนะคะ แล้วก็บอกลา ผู้คุมสอบ คราวนี้มอนิเตอร์เขาจะลงมาพร้อมกับเรา แล้วเขาก็จะมา say goodbye แล้วเขาจะบอกเราว่าผลน่ะ จะส่งไปให้เรา ให้เราไปเช็คทางอินเทอร์เน็ตเอา แต่ก่อนเขาจะไม่มีเขาจะไม่บอกผลนะเวลาที่เราสอบเสร็จนะคะในที่เพราะว่ามันเกิดปัญหาที่ว่าเออมีมีคนขับรถเขาประท้วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็เลยว่าไม่มีเขาก็ให้เราไปเช็คทางอินเทอร์เน็ตสามประมาณสามวันเราจะรู้ผลค่ะ ส่วนเราก็กลับบ้านนะคะ ส่วนเอ่อ inspecteur เขาก็จะจบก็จะกรอก เขาจะให้คะแนนเรา ว่าเราควรได้คะแนนเท่าไหร่ ซึ่งคะแนนที่เราควรจะผ่านนั้นก็คือ ยี่สิบ นะคะ ถ้าถ้าเราได้คะแนนยี่สิบ เราจะผ่านและผลน่าจะถูกส่งมาทางทางเมลค่ะนะคะ หรือเราเช็คทางอินเทอร์เน็ต ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ประสบการณ์ในการขับรถ ของประเทศ ฝรั่งเศสค่ะ ก็คือค่อนข้างที่จะมีอะไรหลากหลายอย่างนะคะ เราเอามาแชร์เอามาเล่าสู่กันฟังเผื่อจะเป็นประโยชน์กับน้องๆ หรือใครเพื่อนๆที่กำลังจะทำใบขับขี่อะค่ะ จะได้เตรียมตัว จะได้รู้ข้อมูลในบางส่วนที่เราเอามาแชร์นะคะ เพราะนี่เป็นข้อมูลที่เราได้ประสบ การจริงมามาเล่าสู่กันฟังค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เผื่อเราจะมีอะไรดีๆมาให้ชมอีกนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โอ้โห
กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้งให้เอมี่นะคะ ขอบคุณค่ะ
<laughs>